ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเงียบ ต้องเบาลงเพื่อให้ใครบางคนสบายใจ ขอให้คุณหยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ Don't dim to fit in อยากจะบอกคุณว่า บางทีเราไม่ได้อ่อนแอ เราแค่สว่างในที่ที่เขายังไม่คุ้นกับแสงของเรานะคะ วันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องลดแสงของตัวเองลงนะคะ คุณไม่ต้องทำเพื่อให้ใครสบายใจอีกต่อไป คนที่ใช่จะไม่เจ็บกับความจริงของคุณ และคนที่ไม่พร้อม ก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องหรี่แสงของตัวเองนะคะ ถ้าคุณได้ยินประโยคนี้แล้วรู้สึกนิ่งขึ้น ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และแสงของคุณกำลังถูกเห็นแล้วนะคะ และ